ททบห้าร่วมกับกรุงเทพมหานคร เสนอ รักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ
เพื่อเพิ่มช่องทางการสื่อสารกับประชาชนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น กรุงเทพมหานครได้ดำเนินการผลิต สถานีโทรทัศน์เพื่อคนกรุงเทพ และวางแผนเปิดตัวช่องเมโทรทีวีโทรทัศน์มหานคร สถานีข่าวสารและสาระบันเทิง เพื่อความสุขของคนกรุงเทพในเร็วๆนี้ครับ
โทรทัศน์มหานคร เมโทรทีวี
มิติใหม่เพื่อคนหัวใจรักกรุงเทพ ร่วมสร้างกรุงเทพ ปัจจุบันกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการออกอากาศ สถานีโทรทัศน์ในช่องจานดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง แปดสิบเก้า โดยใช้ชื่อว่าเมโทรทีวี โทรทัศน์มหานคร เพื่อผลิตรายการข่าวสาร สาระบันเทิง รวมทั้งรายการสดออกอากาศ เพื่อนำเสนอกิจกรรมของกรุงเทพมหานครอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ เมโทรทีวีโทรทัศน์มหานคร
เปิดกว้างด้านความคิด
เพิ่มความหลากหลายในการนำเสนอ โดยปรับปรุงรายการต่างๆ
บันเทิงครับ
ของทางสถานีให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้รับชม
เป็น symbolic ของแบบกรุงเทพค่ะ
พร้อมด้วยระบบออก อากาศคมชัด
I love Bangkok
สไตล์เมโทร
เมโทรทีวี
ออกอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ด้วยทีมงานมืออาชีพ ที่จะนำผู้ชมไปร่วมเปิดมุมมองใหม่ๆ ด้วยหัวใจรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ บนช่องดาวเทียม พี เอส ไอ แปดสิบเก้า และสามารถติดตามรับชมได้ผ่านอินเทอร์เน็ตที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บางกอกเมโทรทีวี ดอท คอม ครับ
เมโทรทีวีโทรทัศน์มหานครเพื่อคนรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพแล้วพบกันใหม่ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ